I ส่วน 0.2
มิวศูนย์ I ส่วน2พาย 0.1 ใช่ป่ะนะคะโอเคเสร็จแล้วเก่งมาก เอาผิดอันเอาใหม่ นี่แล้วเราเรียนอะไรต่อเราเรียนกฎของฟาราเดย์กฎของเลนจำได้ไหมก็คือกระแสเหนี่ยวนำก็คือกฎของเลนก็คืออันนี้คืออะไร นี่คืออะไรแรงเคลื่อนไฟฟ้า
ครับ
เหนี่ยวนำใช่ไหมคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะได้ว่ากฎของเลน ก็จะล้อกันคืออะไรคะถ้าฟลักซ์ในวงปิดเพิ่มมันก็จะเป็นไง พยายามสร้างแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำในทิศที่สร้างกระแสต้านการเปลี่ยนแปลงนั้นใช่ไหมรูปนี้ กระแสในวงนั้นไหลอย่างไร ตอนนี้เรามีกระแสในลวดนะคะในทิศไปทางขวา I ทางขวาของครูทางซ้ายของคุณ แล้ววงลวดนั้นเคลื่อนที่เข้า ฟลักซ์เพิ่มหรือฟลักซ์ลด
ฟลักซ์เพิ่ม
ฟลักซ์เพิ่มนะเพราะงั้น I ต้องอยู่ที่ที่ฟลักซ์ลดใช่ไหม หมุนทวนเข็มหรือตามเข็มวัยรุ่น
ทวนครับ
ตอบถูกแล้วทวนใครทำทันไหม โอเคก็คือยังไงคะ
สลับไฟฟ้าเข้าเข้า
ก็คือ รูปนี้ I ไปทางนี้ใช่ไหมควักนิ้วโป้งไปทาง I แล้วก็กำใช่ไหมกำก็คือข้างบนลวดตัวนำ B จะพุ่งเข้าข้างล่างพุ่งออกใช่ไหมเพราะงั้นในห่วงนี้มันจะพุ่ง
เข้า
เข้าในห่วงมันพุ่งเข้าพอห่วงเคลื่อนที่ลงมันเป็นไง
เพิ่มขึ้น
มันฟลักซ์เพิ่มขึ้นก็คือพุ่งเข้าเยอะๆขึ้นเพราะงั้นเราก็มันต้องการลดการเพิ่มใช่ไหมต้องการลดการเปลี่ยนแปลงมันเพิ่มขึ้นก็ต้องการให้ B มีทิศส่วนทางจะได้ลดใช่ป่ะเพราะงั้น B เดิมเข้าไปทางนี้ I ก็ต้อง I ที่สร้างขึ้นต้องให้ B ไปทางไหน
พุ่งออก
พุ่งออกก็ให้ทางนี้ก็กำแบบนี้ค่ะกำก็เลยจะเป็น ทวนเข็มโอเคนะทวนเข็มรูปนี้ยังไงคะ รูปนี้ยังไงเอ่ยก็คือ ตัวเนี้ยพุ่งออกใช่ไหมอันนี้ลวดนี้วงลวดนี้พุ่งออกฟลักซ์ก็จะลดลงฟลักซ์ก็ที่เดิมอ่ะใช่ไหมก็คือกำอันนี้เข้าอ่ะเข้าลดลงเพราะงั้นพอมันไม่อยากลดลงใช่ไหมมันต้านการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงคือลดลงอยู่มันก็ต้องเสริมเข้าไปใช่ป่ะเพราะงั้น I ที่วนในนี้ก็ต้องสร้าง B ในทิศเข้าเหมือนเดิม วนปุ๊บ วนแบบนี้ทิศไหนคะ
ตามเข็ม ตามเข็มนาฬิกา
ทิศตามเข็มโอเคไหมถ้าใครกลัวจะทำไม่ได้ <laughs> ก็เอานาฬิกาแบบมีเข็มเข้าไปในห้องสอบนะคะ โอเคตามนี้นะจ๊ะ
นาโน เกี่ยววิชาตามมือเอาอะไรบ้าง พิมพ์ไปในแชท
จะจบปะเนาะ
เมื่อกี้ทันไหมรอก่อนแป๊บนึง
ฝากชาไทยหวานปกแก้วนึงดิ